เชิญทางนี้เลยนะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม
มองเห็นบันไดก็เข้ามาเลยนะครับบันไดอยู่ข้างบันไดนะครับ
ตอนนี้นะคะที่เบนนั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นหิวนะคะ
อยู่ใต้บันไดนะเดินเข้ามาเลยครับกระติกน้ำราคาถูก
แต่ว่าโอ้โหรู้สึกว่าเรานี่เดินเหนื่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมพื้นที่สิบเอ็ดไร่เดินไปเดินมานี่ไม่ไหวจริงนะคะแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมนะคะเบนก็จะ
นะครับไม่ซื้อวันนี้ก็อีกนานนะครับ เราจะขายขาดทุนอยู่นะครับ
ลุกขึ้นไปต่อค่ะท่านผู้ชมอ่าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ซุ้มของกระติกน้ำนั่นเองค่ะนี่นะคะหลากสีหลากสรร
เชิญเลยนะครับเชิญเลย
ให้เลือกมากมายชมพู
กระติกน้ำราคาถูกนะครับเชิญเลยนะครับ
เขียวฟ้าขาดอีกไม่กี่สีก็จะครบเป็นสีลุ้งแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าร้านในนี้นะคะก็มีผู้คนเดินมาต่อเนื่องค่ะแล้วก็เรามีการต้อนรับลูกค้าแบบ เข้าเลือกยิบยิบยิบแล้วก็เดินออกแบบว่า รวดเร็วทันใจอ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่า
เชิญทางนี้นะครับกระติกน้ำกระติกน้ำ
ลูกค้าเนี่ย ซื้อไปแล้วค่ะท่านผู้ชมดูได้จากบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะและดูนั่นนะคะโอ้โห
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับกระติกน้ำ
นี่นะคะ ดูแต่ละคนแต่ละใบนะคะหลากสีหลากสัน แล้วก็ซื้อสินค้าราคาถูกกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะตอนนี้โอ้มีทั้งกระติกน้ำเอ่ยไม้กวาดเอ่ยนะคะหม้อไหกระมังมาหมดเลยนะคะเรียกว่าครบนะคะกับสินค้าจำเป็นนะคะที่
กระติกน้ำคนละสองใบนะครับ เข้าทางนี้เลยนะครับ
ชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยสนใจที่จะ
ด้านขวามือนะครับ ยังมองเห็นบันไดก็เดินเข้ามาเลยนะครับ
มีไว้ติดบ้านนะคะเราก็เป็นคนต่างจังหวัดเราก็เป็นคนอุบลเหมือนกันนะเป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะ
คนละสองใบนะครับคนละสองใบ
เราต่างเข้าใจซึ่งกันและกันว่าท่านอยากได้อะไร
สองใบร้อยห้าสิบบาทหนึ่งใบเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
เราก็คัดสรรมาให้ท่านนะคะแทบจะทุกอย่างเลยทีเดียวอ่าอยากได้อะไรนะคะนี่บุญอ่า Boonniyom บันดาลไม่ใช่ Boonniyom TV นะคะหมายถึงว่านี่ค่ะชาว Boonniyom เนี่ยค่ะจะบันดาลให้ท่านเลยนะคะนี่
ครับกระติกน้ำครับ
มาค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศของกระติกน้ำกันหน่อยดีกว่าค่ะ
แบงค์ย่อย แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยไม่รับ ให้เตรียมมาให้พร้อมนะครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังเรียกลูกค้าอย่างสนุกสนานเลยนะคะนี่ มีประชาสัมพันธ์
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
นั่งพร้อมค่ะอ่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับ
น้ำเรามีพอนะครับไม่ต้องแย่งกันกระติกน้ำหมดนะครับ
คุณยายกันดีกว่าค่ะเจริญธรรมค่ะ ค่ะคุณยายเป็นยังไงบ้างคะการขายของวันนี้
อ๋อ วันนี้ก็คนคึกคักสนุกดีค่ะ
อ่า
คอยต้อนรับแขก
เรียกเลยนะครับเรียกเลยนะครับ
ค่ะแล้วคุณยายนี่นั่งมานานหรือยังคะนี่ได้ทานข้าวหรือยังคะ
ตั้งแต่เช้าทานแล้วค่ะ ทานแล้ว
ทานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะมาต้อนรับลูกค้าโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสินค้าเรานี่จำกัดเอ่อจำกัดคนให้ซื้อเท่าไหร่ต่อชิ้นคะ
คนละสองใบสามใบ ไม่เกินสามใบค่ะ
โอ้ไม่เกินสามใบนะคะเพื่อให้ซื้อได้อย่างทั่วถึงใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่คะ
คู่หนึ่งก็เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้าบาท
โอ้โห
ลูก
คู่หนึ่ง
ค่ะ
คู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองโอ้โหถูกมากเลยแล้วความรู้สึกกับการมาทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะนี้
ก็ทุกปีเว้นไปหลายปีเนาะปีนี้ก็โอ้คิดว่าจะไม่มีคนนะแต่มันก็คึกคักเหมือนเดิม
ค่ะ อ่า
คนเยอะคนเยอะ
ค่ะถึงแม้ว่าจะห่างไปสามปีก็เลยคิดว่าไม่มีคนแต่คนเยอะเหมือนเดิม
ใช่ รู้สึกจะซื้อกันเยอะด้วย
อ่า ก็
ก็กักไว้สามวันน่ะจะก็บอกว่ากักให้ขายได้สามวัน
อ่าที่เราต้องกักไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้คนอีกสองวันข้างหลังได้สินค้าของดีราคา
ใช่ใช่ใช่ให้ได้ทั่วถึงกันทุกวันทุกวันนะคะ
โอ้
จ้ะ
ค่ะ
จ้า
แล้วค่ะแล้วก็ขอให้คุณยายนะคะสุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
นะคะเดี๋ยวเราก็พูดคุยกับคุณยายนะคะคุณยายนะคะมาจาก มาสาลีอโศก
สองปีนะครับ
ไผ่สาลีอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี้กันเลยค่ะ โอ้โห การเงินก็วุ่นๆอยู่นะคะนี่ <laughs> นะคะก็กำหนดให้คนละสองใบค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ก่อนที่จะซื้อสินค้านะคะเราก็ต้องทำการแลกธนบัตรก่อนอ่าเราไม่รับแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์พันนะคะเนื่องจากว่าโอ้โหถ้านำแบงค์ใหญ่มาเนี่ย รับรองเลยค่ะว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาทอนให้ท่านแน่นอนแล้วก็ต้องมีแบงค์เอาร้อยหนึ่งอ่าแลกเป็นหนึ่งร้อยนะคะเพื่อที่จะเราได้ซื้อสินค้านะคะจับจ่ายได้อย่างสะดวกกันละกันเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยทุกในบวรนะคะพื้นที่อาประมาณยี่สิบกว่าล้านนะคะ ไม่มีร้านไหนราคา ถึงพันนะ ไม่มีร้านไหนราคาถึง หนึ่งพัน เลยบางทีเนี่ยสิบ สิบหลักสิบเท่านั้นหลักร้อยก็ร้อยนิดๆนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ซื้อสินค้าราคาถูกและของดีจริงๆค่ะอย่างกระติกน้ำนี้นะคะโอ้โหท่านรู้สึกว่าท่านไปซื้อร้านอื่นมาเยอะแล้วอ่ะ เหลืองบเพียงหนึ่งร้อยบาท อ่าเหลืองบเพียงหนึ่งร้อยบาทเองนะคะแล้วยังไงล่ะแล้วจะได้อะไรอีกนะคะนี่นะคะเดินเข้ามาในซุ้มกระติกน้ำท่านหยิบไปหนึ่งใบนะคะหนึ่งร้อยบาทเหลือๆค่ะท่านผู้ชมมีเงินนั่งรถกลับบ้านอีกนะคะโอ้โหยังไม่พอนะคะท่านผู้ชม หิวมีหนึ่งร้อยซื้อกระติกไปแล้วเหลือเงินเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเบ้นยังไม่อยากคิดเลขเร็วถ้าเงินเหลือนะคะทำไงดีอ่ะอาหารเหรอโอ้โหภาพของอาหารทุกคนคิดว่าต้องแพงน่าดูใช่ไหมคะท่านผู้ชมแต่ไม่เลยค่ะอาหารเราขายแค่บาทเดียวนะคะเงินที่เหลือจากการซื้อกระติกน้ำของท่านในราคาเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยสามารถไปซื้ออาหารนะคะราคาบาทเดียวได้หลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมถือว่ากินจนอิ่มจนคุ้มเราครอบคลุมทุกอย่างนะคะทั้งสินค้าทั้งอาหารเราอยากจะให้นะคะจริงๆนะคะท่านผู้ชมอ่า อ่ามาดูบรรยากาศอีกนิดนึงดีกว่าค่ะตอนนี้เพลงข้างหลังมันมากเลยนะคะท่านผู้ชมเพลงเรียกลูกค้านะคะ <laughs> หมอลำจัดเต็ม <laughs> นี่นะคะก็มีการขึ้นสินค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่ามันก็พร่องไปบางส่วนแล้วนะคะเนื่องจากว่าโอ้โห ลูกค้าก็เข้ามา หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ แค่ว่ามีสองมือ ถือสองมือ ดีนะคะเนี่ย ไม่ผูกเชือกสะพายคอกลับไปด้วยนะ กลายเป็นพวงมาลัยกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็อยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่าวันนี้นะคะ แต่ว่าในงานตลาดอาริยะค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ บางคนเนี่ยถือไม้กวาดมาของที่พลุงพลังเลยนะคะ ไม่มีมือจะถือของที่เหลือทำยังไง ใส่ไม้กวาดหาบกลับไปเลยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ในงานตลาดอาริยะของเรานั่นเองอ่า นะคะ ตอนนี้ก็ นี่เลยนะคะ กระติกน้ำหลากสีนะคะ อย่างที่เมื่อวานเราก็มาดูแล้วนะคะ โอ้โห เราสต็อกไว้หลายชิ้นค่ะท่านผู้ชม หลายชิ้นจริงๆ ประมาณ หมื่นเอ่อประมาณพันกว่ากล่องนะคะ ในกล่องมีหกชิ้นก็ประมาณหมื่นกว่าใบได้อ่ะ แล้วก็โอ้โห ตอกซอกซอยนี่ลึกลับมากเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยวาง สูงนะคะ เป็นเขาวงกตเลยค่ะท่านผู้ชม ที่เราต้องทำสินค้าเยอะขนาดนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้คนนะคะที่มาในงานตลาดอาริยะของเราเนี่ยได้สินค้าของดีราคาถูกไปอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อ่าผู้คนก็อาจจะยังไม่เข้ามานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนที่เดินเข้ามาเนี่ยเขาซื้อกันไปแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้โห คนละหนึ่งใบสองใบสามใบ นะคะ ที่มาห้าคนนี่ เอาไปจะสิบใบได้ แต่เอาไปใช้จริงนะคะนี่ เราไม่ได้พูดเล่นนะคะ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศกำลังคิดเงินกันสดๆเลยนะคะ แบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบ สองใบผู้ชม สองใบร้อยห้าสิบ สองร้อยเงินเหลือๆนะคะท่านผู้ชม หนึ่งใบเจ็ดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเงินเหลือๆนะคะ หิวน้ำทำยังไง ไปกินน้ำค่ะ สิบบาท กินฟรีตลอดทั้งงานเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย <coughs> พูดถึงน้ำพิธีกรก็เสียงแห้งแล้วค่ะท่านผู้ชม สงสัยนะคะ จะต้องไปเติมน้ำสมุนไพรให้มันคล่องคอซะหน่อยนะคะท่านผู้ชม ไว้ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเบนจะพาไปเดินดูอีกล็อกถัดไปนะคะ เพราะว่าโอ้โหมีสินค้าหลากหลายนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้เห็นแล้วก็ได้รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเบนก็ต้องขอไป <coughs> ดื่มน้ำก่อนนะคะท่านผู้ชม ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ